ควรจะมีหลวงพ่อพระใหญ่พระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดบึงกาฬ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการประชุมหารือกันเมื่อวานนี้นะครับที่สำนักงานจังหวัดนะครับโดยท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับนายบุญเพ็งลามคำนะครับก็ได้ให้นิยามของการที่จะออกแบบการก่อสร้างสนามบินหรือเอกลักษณ์อัตลักษณ์นะครับเพิ่มเติมในการที่จะนำสัญลักษณ์ของจังหวัดบึงกาฬเข้าไปอยู่ในการออกแบบอาคารที่สนามบินจังหวัดบึงกาฬนะครับว่าควรจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับในส่วนของภาพลักษณ์ของจังหวัดบึงกาฬหรือ signature ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับว่าอย่างเช่นหลวงพ่อพระใหญ่นะครับควรจะตั้งอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ควรจะจัดวางไว้ตรงไหนนะครับเช่นที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับก็มีรูปปั้นยักษ์อะไรประมาณนี้นะครับเอกลักษณ์ของประเทศไทยนะครับใช่ว่าในส่วนของจังหวัดบึงกาฬก็ควรที่จะมีหลวงพ่อพระใหญ่นอกจากรายละเอียดที่เราลงไปเรื่องสีต่างๆสีที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ภาพลายนะครับลายกิจกรรมภายในนะครับที่ออกแบบภายในที่เป็นคล้ายๆลำตัวพญานาคนั่นเองนะครับแล้วก็หินสามวาฬนะครับคือสัญลักษณ์ของจังหวัดบึงกาฬนะครับก็ควรที่จะเพิ่มเติมตรงไหนเข้าไปบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับฟังการนำเสนอของท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬด้วยนะครับว่าควรจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างในรายละเอียดของอาคารสนามบินที่จังหวัดบึงกาฬนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ได้ก็คือเราต้องช่วยกันออกแบบเรื่องที่สองภายในตอนนั้นผมได้นำเรียนว่า โถงอาคารโดยสารขาออก ควรจะมีพระ หลวงพ่อพระใหญ่พระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดบึงกาฬตอน ตอนในโถงก็ได้ผมเห็นสุวรรณภูมิเขาเอายักษ์ไปไว้แต่ผมจะได้พระ ก่อนเข้าหรือออก แล้วแล้วแต่ท่านจะไปจัดใส่ก็แล้วกันนะครับตามตามความเหมาะสม ความเป็นอัตลักษณ์สายพุทธสายมูสายธรรมจะให้อยู่ในสนามบินที่เดียวกันในท่านทำออกมาเนี่ยดีแล้วสวยแล้วนะครับสมบูรณ์แบบทุกอย่างและอีกอย่างหนึ่งที่จะให้เติมรู้สึกว่า จอ แอล อี ดี ที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดสถานที่ท่องเที่ยวที่มันดูแล้วนั่งไปเพลินไปอย่างนี้นะครับ จัดใส่ให้ทั้งขาเข้าขาออกที่พักนั่งพักคอยอะไรต่างๆประมาณนี้ผมขอ สามอย่างนี่แหละครับ ที่เหลือก็ ถ้าคิดได้เดี๋ยวจะพูดใหม่อีกทีนะครับขอบคุณครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับจากการนำเสนอจากท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนายบุญเพ็งลามคำนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเกษดาก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและผมจะนำสิ่งดีๆของจังหวัดบึงกาฬมาให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับสวัสดีครับ